616501
ครับครับครับ
แบก
ค่ะ เป็นเขตติดต่อกัน
ผมจะเฝ้าอยู่ตรงสะพานเลยข้ามมาอยู่ผมจะโทรบอก
กี่ตัวแล้วเนี่ย ข้างหลังหมดยัง หกตัว ข้างในตัว หมดยังเห็นเจ็ด นี่ไง หกหกหก
สายค่ะ
โชคถ่ายภาพนิ่งให้โชคไว้ ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายหลายมุม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนไปหนูก็มองอยู่แบบว่ามีรอยอยู่แต่ว่าหนูก็ว่าคิดว่าเขาไปแล้วเพราะทุกทีเขาจะมากลางคืนเขาไม่ได้มากลางวัน
อืม อืม
จ้ะ แล้วหนูก็ ทาพอได้ ถึงครึ่งหนูก็ แล้วก็มีเขาเรียกอยู่มีคนเขาเรียกอยู่หนูก็ได้ยินอยู่แต่พอหันมาอีกทีก็เจอเขามาใกล้แล้ว
อืมกี่ตัว
ค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะ
มีงาไหม
ไม่มีงาค่ะ
ตอนที่เจออัน ประจันหน้าตอนนั้นเราคิดอะไร
หนูเห็นปุ๊บหนูก็วิ่งแล้วเขาพอหันกลับมาอีกทีเห็นเขา อ้าปากร้องแป้นใส่หนูก็คิดว่าหนูวิ่งแต่หนูคิดว่าวิ่งไม่พ้นหนูว่าหนูต้องตายแน่
อืม
ค่ะนาทีนั้นหนูคิดว่าหนูต้องตาย
เราวิ่งไปไกลไหม
ก็วิ่งได้ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
สักกี่เมตรอ่ะ
ประมาณสักหนูว่า50 เมตรมั้ง
เราล้มเองไหมหรือเป็น
ก็คือ ไปถึงตรงนั้นมันคือตันมันเป็นคลอง
อืม
มันเป็นทางขาดหนูก็ถึงตรงนั้นหนูก็ เขาก็มาถึงแล้วหนูก็ตกลงไปในคลองเลย
เออแล้วก็ทำไง
เขาก็ เหมือนเขาจะล้มเหมือนกันแล้วมั้งค่ะหนูเขาก็ค่อมหนูเลยอยู่ข้างบนหนูก็อยู่ข้างล่างเขา
อืม
ค่ะ แล้วเขาก็ตอนนั้นหนูก็หลับตาหนูแต่หนูรู้ว่าเขาทำอะไรคือเขาเอางวงเขาเนี่ยรัดขาหนูข้างหนึ่ง
อืม เออ
ขึ้นมาแล้วก็เหวี่ยงทิ้ง
อืม อ๋อเหวี่ยงเราด้วย
ค่ะ
แล้วไงอีกเขาตามมาอีกไหม
เขาไม่ตามค่ะเขาเหวี่ยงจากตรงที่เขาเหวี่ยงหนูขึ้นจากทางที่เขามาแล้ว
อืม
แล้วเขาก็เดินข้ามไปเลย
ทีเดียวจับเหวี่ยงทีเดียวเลย
ทีเดียวคือแบบโทรศัพท์มีแต่ว่ามันไม่มีเงินในโทรศัพท์หนูก็พยายามที่ว่าโทรให้มันมีแบบว่าข้อความฉุกเฉินให้เข้าโทรศัพท์คนอื่นโทรหมดตอนนั้นนะ
อืม
ค่ะ แต่มันโทรไม่ได้พอดีเขาก็โทรมา
โทรไม่ได้ หมายถึงว่าตอนที่เราเจอช้างวินาทีนั้นน่ะเราคิด
วินาทีนั้นคือหนูคิดว่าหนูต้องตายหนูไม่รอดเพราะว่าตัวใหญ่มาก
อืม
ค่ะ
อุ้ยหมดไปครึ่งหนึ่งอ่ะผู้ใหญ่
บนเขาอ่ะ
ข้างบนอ่ะ
เขามันโดนเยอะ
หมดไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ ปลูกมันไงมันเลยโต
ใช่แล้ว โอ้นี่
ก็ลานเก่าไง
ผู้ใหญ่ปัญญา
เอามาเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
เออ
ข้างในอะหมดเลยไปครึ่งหนึ่งเลย
อืมมาบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
เหรอ
แต่มาบ่อยก็ไม่ค่อยได้ถอนมาคืนเนี่ยถอนไปครึ่งหนึ่ง
อืม คือที่เราเก็บนี่คือที่เขาถอนไว้
ถอนเขาถอนด้วยถอนตัวเองด้วยค่ะ
อ๋อ
พอดีจะเอาออกเลย ถ้าไม่เอาออกเขาจะมาเล่นอีก
อ๋อเรากลัวหมดว่างั้นเถอะ
จ้ะ
โอ้ย
มีอยู่แค่เนี้ย
เยอะไหมเนี่ยเยอะไหมเนี่ย
ก็ไปถึงนู่นนะคะ
เหรอ มาตอนกลางคืนเหรอ
จ้า
มาเยอะไหมเท่าที่ดูร่องรอย
เยอะค่ะ
เหรอ
เข้ามาฝูงหนึ่งเข้ามาฝูงหนึ่งค่ะ
เคยเห็นไหมเห็นจะจะไหม
เคยเห็นจะก็เห็นค่ะ
เห็นเยอะไหม
เห็นเยอะ
อืม
เขากินเขารู้จักปอกเปลือก
ถึงแค่ไล่เสียอูครับลดได้แค่นั้น
ร
ถรับนักเรียนเนี่ยมันจะไม่รับแล้วนะเนี่ย
ใช่
นักเรียนหนองปืออ่างดำไปเรียนหนองปืออ่างดำ
เมื่อคืนเนี่ย โทรศัพท์จะให้ช่างมาป่ายางรถตากบอกไอ้เราก็เล่นจะตากมันบอกพรุ่งนี้ก็อย่างถ้ามีวอเนี่ยถ้าเกิดว่าจุดไหนที่
มาก่อนแล้วไปขอเขาถ้าเขาไม่ให้ก็แล้วกัน
เลยเป็นรอย
ไอ้ตรงนี้เขานอนเฝ้าทุกคืนแล้วจะทำร้านบนต้นไม้อะ
ว่ากันทีหลังเอาความปลอดภัยที่ไว้ก่อน
ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดุร้ายกว่าเก่าอ่ะ
จำนวนอ่ะจำนวน
ตอนนี้
ที่แล้วนะที่ว่าปลูกไอ้ ริเวอรี่นะครับ ออก
หน้าที่ผมเป็นผู้นำก็พยายามจะหาทางแก้ปัญหาอยู่ก็พยายามจะ ที่จริงก็อยาก เมื่อคืนเนี่ย โทรศัพท์จะให้ช่างมาป่ายางรถตากบอกไอ้เราก็เล่นจะ
61 เข้ามา 01 61 เข้ามา 01 61 เข้ามา 01
ดูบริเวณ ป่ายูคา น่าจะเป็น
ของกำนัน
ร้อยตัว
อันนั้นมันเล็กเขานั่นน่ะหมดบ่เหลือดอกมันเล็กปลูกแล้วเด้น่ะ
จะได้ไปปลูกไว้
บอกมันเด้ มันขุดแล้วก็ปลูกเด้
มุนแล้วมันเด่นคุณ มุนกรุบเลย มองเห็นไหมครับเดี๋ยวเลยนะ
ดูช้างนะครับ ช้างที่บ้านคลองมหาด หมู่ 4ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบครับจังหวัด ฉะเชิงเทรา ครับ ประมาณเท่าไหร่ครับลองดู ครับผม ครับ ครับผมอ้าว ลองช่วยกันดูนะครับ
ได้กินเลยแข็งแรงเลย จริงแรง
ดูครับ ตอนมองเห็นนะออกมาจอเต็มเลย
เหรอ
ใช้เสียงแทน
เส้นนี้นี่ไม่ให้ไปยังไง
ไม่ให้มันข้ามถนนจะให้มันกลับเข้าไปทางโน้น
ทำไมถึงไม่ให้ข้ามถนนน่ะ
เพราะข้ามไปได้ ทางโน้นมันก็ นาข้าวเขาก็จะเสียหายเยอะ
อืม
แล้วจะมีใครรับผิดชอบให้เขาอ่ะ
อืม นาข้าวเยอะตอนนี้กำลังจะเกี่ยวใช่ไหม
อย่างป่าสับปะรดเขาก็ไม่ให้เข้าเขาก็เอาคนงานเข้ามากันเต็มไปหมด
อ๋อ คือระวังนาข้าวอย่างเดียว
เพราะ ระวังนาข้าวอย่างเดียวตอนนี้ครับไม่ให้เข้า หลังบ้านชาวบ้าน
อืม
ตรงป่ามันเนี่ยออกเต็มไปหมดเลย
เออ อืมเยอะไหมประมาณ
30
30ใช่ไหม
ครับ
แล้วมีจุดไหนอีก
จุดอื่นไม่ได้ไปดูต้องดูเฉพาะจุดนี้จุดนั้นน่ะอยู่กับไอ้กองไอ้
อืม
กล้วยกองสับปะรดที่เขาเอาไปลงไว้